สวัสดีค่ะ ชื่อเตยวจนาวรยังกูลนะคะ ก็ตอนนี้เป็นบรรณาธิการ The one o one สวัสดีค่ะ ชื่อเตยวจนาวรยังกูลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรณาธิการ The one o one dot world ค่ะ
ครับ สมคิดพุทธศรีนะครับ บรรณาธิการบริหาร The one oh one dot world ครับ
ขิมค่ะกองบกค่ะ
สวัสดีครับ เบน บก The one o one dot world ครับ
เวลาว่างช่วงนี้ของตูนคือการดูป้ายหาเสียงและจำนโยบายของแต่ละพรรค
เอาสไลด์ขึ้นหน้าจอหน่อยครับ เกมแรกจะเป็นเกม ทายพรรคจากนโยบาย ซึ่งเราจะขึ้นให้ทีละพรรคหลังจากตอนพอไอ้พูดชื่อนโยบายเสร็จปุ๊บพี่เตยตอบพรรคนะคะ ไปค่ะ อย่างแรก ปิดสวิตช์สามปอเอาทหารออกจากการเมือง
ก้าวไกล
พรรค แน่ใจนะ ก้าวไกลเป็นคำตอบที่ ถูกต้องไปแล้วนะคะ ต่อไป คนทำงานเข้าถึงพึ่งได้เป็นของพรรคอะไรคะ
คนทำงานเข้าถึงพึ่งได้ อันนี้ต้องต้องยอมรับไม่ไม่ไม่เคยได้ยินมาก่อน คนทำงานเข้าถึงนะอืม
ต้องตอบเดี๋ยวนี้ค่ะ
โอเคอ่า เดาแล้วกันนะชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนาเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะเป็นของพรรคภูมิใจไทยต่อไปค่ะซื่อสัตย์ตรงไม่โกงไม่กิน
บอกว่าลงพรรคอะไรวะ
บอกว่าผิดแล้ว
เอ่อรวมรวมไทยภักดีไทยภักดี
รวมไทยภักดี
ไทยภักดี
ไทยภักดีนะ
อืม
ไทยภักดีแน่นะ
อือฮึ
ไทยภักดีผิดค่ะ
ใครครับ
ของรวมไทยสร้างชาติ ไม่ขายฝันทุกนโยบายทำได้จริงเป็นของ
ประชาธิปัตย์
และนั่นคือคำตอบที่ผิดค่ะ
เอ้า เอ้าไม่ใช่เหรอ
นี่เป็นนโยบายของพรรคพลังประชารัฐค่ะ
อ่า
ต่อไปค่ะ ออกกรรมสิทธิ์ทำกินให้ผู้ทำกินในที่ดินของรัฐ
อุ้ยมีหลายพรรคอะก้าวไกลเหรอ ก้าวไกลแปลงที่ดินใช่ใช่
ผิดค่ะและนี่ก็เป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะประชาธิปัตย์ค่ะ
ประชาธิปัตย์ค่ะ
ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายแล้ว ประเทศไทยต้องตามเทรนด์โลกให้ทันได้เวลาว้าวไทยแลนด์
Keyword ของประโยคนี้ครับมันอยู่ตรงที่คำว่าว้าว
และนั่นคือของพรรค
นโยบายหลักของพรรคที่มีคำว่าว้าวเนี่ยอยู่พรรคเดียวคือพรรคชาติไทยพัฒนาครับ
ชาติไทยพัฒนามั่นใจไหมคะ
มั่นใจครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
Wow.
เกมที่สองเป็นเกมเติมนโยบายในช่องว่างนะคะ ข้อแรกมาเลยค่ะ จุดจุดจุดเป็นรัฐบาลลดค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊สลดราคาทันที ข้อหนึ่งเพื่อไทย ข้อสองเสรีรวมไทย ข้อสามไทยภักดี ข้อสี่ภูมิใจไทย
มันเป็นไปได้หมดเลยอ่ะ คือมันเป็นนโยบายแบบ ช่วยชาวบ้านทำทันที
คือจริงๆทุกพรรคลดลดหมดนะแต่ว่าแบบไม่รู้ลดอะไรบ้าง
ไทยภักดีมันเป็นอีกอันหนึ่งอะแบบมันไม่ใช่รถทันทีอะ
จำไม่ได้เสรีรวมไทยแล้วกัน
เสรีรวมไทย เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ จริงๆเป็นของข้อความของเพื่อไทยค่ะ ต่อไปพรรคไทยสร้างไทยเขียนข้อความไว้ว่าไม่ซ้ายไม่ขวาขออยู่จุดๆประชาชน ข้อหนึ่ง ข้างหน้าประชาชน ข้อสองข้างหลังประชาชน ข้อสามข้างในประชาชน ข้อสี่ไม่มีข้อใดถูก
ข้อสามเซ็กซี่นะ ข้อสี่ข้อสี่
แน่ใจหรือเปล่า
มั่นใจมาก
ไม่เลือกข้อเซ็กซี่เหรอ
ไม่มีไม่ได้
ไม่มีข้อใดถูกป่ะครับไม่น่าจะมีพรรคที่สื่อสารคำอะไรพวกนี้
ไม่มีข้อใดถูก
ไม่มีข้อใดถูกครับเพราะคำที่ถูกต้องจริงๆคือขออยู่ข้างๆประชาชน
อยู่ข้างหน้าประชาชน อยู่ข้างหลังประชาชน อยู่ข้างใน แปลกๆทุกอันเลยอะ ข้อสี่ไม่มีข้อใดถูก น่าจะเป็นข้างๆไหม
และข้อสี่ไม่มีข้อใดถูกเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ จริงๆก็อยู่ข้างๆเลย
ถ้าอยู่ข้างในนี่น่ากลัวมาก
ต่อไปพรรคประชาธิปัตย์ฟรีจุดๆสามร้อยหกสิบห้าวันพัฒนาเด็กและเยาวชนของชาติ หนึ่ง นมข้นหวาน สอง นมวัว สาม นมโรงเรียน ข้อสี่ เงาะโรงเรียน
นมนมเออ <laughs> วัวหรือโรงเรียนเดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้อันนี้เคยเห็นแต่จำไม่ได้ว่าวัวหรือโรงเรียนอะ
ตอบนมโรงเรียน
อะไรนะ
นมโรงเรียนข้อสามค่ะ
ไม่ใช่นมวัวนะคะ
นมวัวนมวัว
นมวัว
พรรคประชาธิปัตย์ฟรีนมวัวสามร้อยหกสิบห้าวันเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เอา
เป็นนมโรงเรียนนะคะไม่ใช่นมข้นหวานหรือเงาะโรงเรียน
คิดคิดเยอะไปเหรอ
ต่อไปค่ะ เพื่อไทยมาจุดๆต้องหมดไป ข้อหนึ่งยาบ้าข้อสองยาเสพติดข้อสามยาดมข้อสี่ยากิโซบะ
อร่อยเลย
เออจริงๆก็ไม่ยาบ้าก็ยาเสพติดคิดว่าแบบเขาน่าจะใช้คำกว้างนะน่าจะใช้คำว่ายาเสพติดเด็กยาบ้าก็มีความ ความพองนะแต่คิดว่ายาเสพติดคำกว้างกว่า
ถ้าเป็นยาบ้า น่าจะคล้องจองกว่ายาเสพติดนะเพื่อไทยมายาบ้ามันสระอาสองตัวน่าจะเป็นยาบ้า
ข้อหนึ่ง
ทำไม
เพราะมันคล้องจอง
อืมมั่นใจแค่ไหนคะ
จากการที่ชอบตั้งชื่อเรื่องแบบคล้องจองแบบสุนทรภู่น่าจะเป็นยาบ้าเพื่อไทยมายาบ้าต้องหมดไป ถ้ายาดมต้องหมดไป น่าจะไม่ใช่นโยบายที่ได้คะแนนเสียง
อืม เพื่อไทยมายาบ้าต้องหมดไปเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะเป็นยาเสพติดค่ะ
ใครคิดนโยบายอ่ะ
มันไม่คล้องจองขนาดนั้น
ยาบ้ามันคล้องจองกว่า
ต่อไปพรรคเสรีรวมไทย ปฏิรูปกองทัพย้ายกองทัพออกจากจุดๆหนึ่งการเมืองสองอำนาจสามกรุงเทพมหานครสี่ประเทศไปเลย
ถูกทุกข้อเลยอ่ะ
อืม อันหนึ่งหรือสามอ่ะ หนึ่งหรือสามเนี่ยนะ ย้ายกองทัพแต่การเมืองไม่น่าใช่ย้าย ข้อสามกรุงเทพมหานคร
เข้าใจว่าแบบเขาต้องการปฏิรูปกองทัพด้วยการเอากองทัพออกนอกกรุงเทพเขาตอบข้อสามครับ
กรุงเทพกรุงเทพเพราะมันย้ายกองทัพออกจากกรุงเทพไงอันนี้อันนี้อันนี้ต้องต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือแบบเอ่อ ไม่ไม่ชัวร์ว่าเป็นอะไรแต่ว่าถ้าเป็นรูปกองทัพมันต้องเอากองทัพออกจากการเมืองแต่มันย้ายไง มันย้ายเลยคิดว่าเป็นเรื่องแบบเอากองทัพย้ายกองทัพย้ายสถานที่
ย้ายกองทัพออกจากกรุงเทพมหานครเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เอ อ
ต่อไปพรรคไทยภักดีเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะจุดๆสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมข้อหนึ่งแก๊สหุงต้มข้อสองแก๊สหุงต้มข้อสามแก๊สหุงต้มข้อสี่แก๊สหุงต้ม
เดี๋ยวนะ <laughs> อันนี้ข้อช่วยใช่ไหม อ่ะข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งค่ะ
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจมาก
ออกเสียงว่า
หุงต้มเป็นคนผันตัวอักษรเก่ง
แก๊สหุงต้มครับ หรือควรเราตอบเอาฮา
หรือควรเราตอบอฮา
แก๊สหุงต้มก็ได้เอาไม่เอาฮาเอาชนะ
เอาไม่เอาฮาเอาชนะ
แก๊สหุงต้ม แก๊สหุงหุงต้มแก๊สหุงต้มแก๊สหุงต้ม น่าจะเป็นแก๊สหุงต้ม
มั่นใจหรือเปล่าคะ
มั่นใจ
แก๊สหุงต้มเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะผิดนะคะ
ผิดนะคะ
หุงต้มเหรอ
เพราะว่าบนป้ายเขียนว่าแก๊สหุงต้ม
ข้อสามเหรอ
ข้อสาม จริงมีภาพเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้เป็นหลักฐาน ต่อไปเป็นเกมโลโก้พรรคไหนจริงพี่เตยพร้อมไหมคะ
ไม่ค่อยอ่ะ
ไม่มี
แต่เริ่มเลยก็ได้
ไม่มีทางเลือกค่ะไปแล้วค่ะพรรคก้าวไกลอันไหนเป็นโลโก้ที่ถูกต้องซ้ายหรือขวา เฮ้ยทำไมเรานิ่งอะ
น่าจะเป็นอันซ้ายนะเพราะว่าลูกศรอะชี้ไปเหมือนแบบกราฟที่มันชี้พุ่งขึ้นอะ
พรรคก้าวไกลเนี่ยมันเป็นพรรคฝ่ายซ้ายใช่ไหมแต่โลโก้เนี่ยชี้ไปทางขวา
ฉะนั้น
เออดังนั้นต้องตอบฝั่งฝั่งทางซ้าย
ซ้ายครับ
ทำไมคะ
เพราะว่า ซ้ายครับ
ซ้ายเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ยังง่ายอยู่ต่อไปพรรคเพื่อไทยซ้ายหรือขวา
ซ้าย
อุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่เคยสังเกตเลย ซ้าย
ซ้ายเป็นคำตอบที่ยังถูกต้องอยู่
อ่า
ต่อไปค่ะ พรรคภูมิใจไทย ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ซ้ายครับซ้าย
ซ้าย
ผมอยากเลือกขวามากเลยอะ แต่กลัวโดนด่า ซ้ายแล้วกันนะครับ
ซ้าย
ขวาคืออะไร
นมเดนมาร์กไทยเดนมาร์ก
ภูมิใจไทยเดนมาร์กไง ซ้ายเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
แจกคะแนนแจกคะแนน
ต่อไปเป็นพรรคเสรีรวมไทย ซ้ายหรือขวา
ทางขวาทางขวาครับทางขวาธงเป็นธงอ๋อนี่ไงรวมพลังสร้างชาติเลยต้องมีธงอยู่ข้างใน
ทางขวาเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ ต่อไปค่ะพรรคชาติไทยพัฒนา ซ้าย หรือขวา
ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายครับ
อ๋อทางซ้ายครับทางซ้าย
ขวานี่มันรูปของอะไร สุพรรณเหรอ
ขวานี้เป็นสุพรรณ
ขวาคือ
สเต็กสเต็ก
สเต็ก
ซ้ายเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะพรรคชาติพัฒนากล้าซ้าย หรือขวากันนะ
ขวาดิ
ทำไมคะ
มีโลโก้ไง
อันนี้อันนี้มี
อันนี้นะ
ขวามือขวามือ
อันนี้นะมั่นใจเปล่า
ไม่เพราะว่าไม่คุ้นเลย
เฮ้ยมีโลโก้เปล่าวะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ขวา
ขวาเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะไม่มีรูป ต่อไปเป็นพรรคสุดท้ายค่ะพรรคพลังธรรมใหม่ ซ้ายหรือขวา
รูปมันแปลกๆว่ะ
แปลกยังไง
แบบรูปทรงอ่ะ
โอ้โห ซ้ายแล้วกัน
เดาอันเนี้ย ซ้าย
ใช่
ซ้ายนะ
อืมใบโพก็เลยรู้สึกว่าน่าจะ
ใบโพ
<laughs> มึงอย่าบอกนะ
ซ้ายผิดค่ะ <laughs> เป็นขวานะคะ
คุณกำลังวิจารณ์โลโก้พรรคเขาอยู่
เรารู้สึกว่ารอบนี้เราจำนโยบายของพรรคที่เป็นแบบฝั่งขวานะหรือพรรคที่แบบ เอาศาสนามาเกี่ยวได้ค่อนข้างแม่นเพราะว่ามันเวียดสำหรับเรา เออ
นอกนั้นนะ
เหมือนกันหมดเลยคละคละ
อืมโอเคค่ะ
ไม่ค่อยอยู่ในความทรงจำ
มันเน้นเหมือนจะเน้นตัวคน รู้สึกนะเหมือนเน้นตัวคนกับหรือไม่ก็จะเน้น นโยบาย อืมแต่ว่าถ้าเป็น เป็นโทนสีเป็น artwork อย่างเงี้ยอาจจะค่อนข้างแยกกันชัดอยู่
จริงๆเกมแรกยากสุดเพราะมามันมาแต่นโยบาย ใช่ไหมมันคือมันมันลอยมันลอยมาเลยแล้วแบบจริงๆก็ ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆนโยบายของหลายพรรคมันมันไม่ได้ต่างกันมากนะ
คืออย่างป้ายหรือโลโก้อะมันอาจจะจำได้ง่ายเนอะแต่ว่าอย่างเรื่องนโยบายอะเอาจริงๆหลายพรรคมันไม่ได้แตกต่างกันมากเช่นว่าสัญญาว่าเข้ามาปุ๊บถ้าเป็นรัฐบาลจะแจกจะช่วยจะช่วยเหลือคนจนเรื่องเศรษฐกิจซึ่งส่วนใหญ่พรรคส่วนมากก็ชูนโยบายเรื่องเศรษฐกิจอยู่แล้วอะพอเวลาเอาเอาชื่อหรือมอตโต้ นโยบายขึ้นมา ถ้าไม่บอกชื่อพรรคก็คือไม่รู้ว่าเป็นของคนไหนอะอืม
อืมเกมนี้ยากไหมคะเกมไหนยากที่สุด
ยากอยู่ น่าจะเป็นนโยบายนะ เพราะว่ามันจำไม่ได้อะมันคล้ายๆกันหมดเลยอะ
อืม โอเคค่ะขอบคุณพี่เตยค่ะ